เชื่อไหมในตัวคนเรานั้นมีเซลล์ คือหน่วยเล็กๆหน่วยหนึ่งของสิ่งมีชีวิต มีรูปร่าง แตกต่างทำหน้าที่ตามแต่ชนิดนั้นๆทุกๆคำลำพันไปผ่านใจ ให้เธอรู้ ให้เธอรู้ อยากให้เธอรู้ ส่วนประกอบของเซลล์ อันแรกคือผนังเซลล์มีเซลลูโลสอยู่ในนั้นช่วยคอยห่อหุ้มและป้องกันช่วยเพิ่มความแข็งแรงส่วนเซลล์ที่สองนี้เขาเรียกว่าเยื่อหุ้มเซลล์ประกอบไปด้วยโปรตีน และก็มีไข มัน อันที่สามคือไซโตพลาซึม จะมีของเหลวอยู่ข้างในนั้น ละลายน้ำได้ ประกอบด้วยหน่วยเล็กๆหลายชนิด ที่สำคัญ ในนั้น ให้เธอรู้มีอะไรให้เธอรู้หน่วยเล็กๆในนั้นอยากให้เธอรู้ ว่ามีไมโทคอนเดรียมีคลอโรพลาสต์อยู่ข้างใน ในนั้นมีไลโบโซมเหมือนกัน มีกอลจิคอมเพล็กซ์ และเซนทริโอล กับแว คิวส่วนสี่อันสุดท้าย ประกอบด้วยนิวเคลียส โอ้ ขอบคุณครับ